สวัสดีนะคะ วันนี้เรามากินขนุนนะคะ ขนุนเนื้อหนาๆนะคะ ถั่วทอดนะเราพูดคุยกันเนาะนี่นะคะ อาหารยามว่างของเรานะคะ ก็มากินกันได้เลยนะคะ วันวันหนึ่งก็มีแต่กินกินวันนี้เราจะกินขนุนเราพูดคุยกันเนาะ นี่นะคะ แต่ก่อนที่บ้านก็ปลูกขนุนนั่นแหละค่ะ ออกมามันจะเป็นขนุนแบบจำปาแล้วมันจะเป็นเนื้อออกสีจำปาแบบ สีสวยนะคะอันนี้แหละเข้มข้นหนา กินกับข้าวเหนียวได้เลยนะคะ แต่ไม่มีข้าวเหนียว จะใช้ถั่วทอดแทน ใช้ถั่วทอดแทน อร่อยค่ะ หวานหวาน เนื้อดีค่ะ เนื้อดีนะคะเนี่ย เนื้อหนา หนาหวานนุ่ม กินคู่กับถั่วนี่ได้เลยค่ะ นี่เนื้อ ใส่กับรสช่องรวมมิตรจะอร่อย กินของเบาๆนะคะกินผลไม้ขนุน กับถั่ว ค่ะ เข้ากันเลยค่ะ ชอบนะคะ เข้าไปดูนะคะทำ YouTube ก็ชอบเข้าไปดูพวกดาราพวกนักร้องค่ะ ดูก็ต้องให้มีสตินะคะไม่ให้ดูแล้วก็ คนนี้ไม่ชอบก็ไปแซะเขาด่าเขาอะไรเงี้ยไม่ดีค่ะ เราก็ดูสิ่งที่เราชอบถ้าเราไม่ชอบใครเราก็อย่าไปดูนะไม่ต้องเข้าไปเลย ถั่วทอดนี่กรอบมากค่ะ นี่ค่ะเนื้อนี่ เนื้อจะหวาน ทุกชิ้นเลยนะคะ เนื้อหวานทุกชิ้นเลย เดี๋ยวชิ้นนี้ก็หวาน ช่องนี้นะคะ เราให้ ถ่ายในการกิน เราก็จะไม่ถ่ายหน้านะคะเราถ่ายการกินสงวนลิขสิทธิ์ของตัวเองเอาไว้นะคะเรากินให้เห็นแบบนี้ว่าเราทานอะไรให้เห็นชัดๆนะคะ คนบางครั้งเข้ามาด่าคนนู้นคนนี้นะคะ ทำเป็นแบบหุ่นยนต์นะคะ มาเข้ามานะคะไม่มีตัวตนนะเป็นรูปภาพแต่ก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์นะ ไปด่าเขาเจ็บๆแสบๆเห็นแล้วแบบโอ้สะเทือนใจเนาะ ขนาดเด็ก ยังตามาเด็กนะคะ ค่ะยังตามาเด็กนะคะ จริงเป็นผู้ใหญ่ก็ไม่ควรตามาเด็กอายุ2 ขวบ8 เดือนนะคะเขาชอบเด็กมันชอบรำนะชอบเต้นนะคะ เนี่ยเป็นเด็กที่น่ารักนะคะ แบบนี้มันไม่ดีหรอกนะครับเราเป็นผู้ใหญ่ ก็เลยพูดเรื่องนี้ไปด้วยเนาะ กินไปด้วยมีเรื่องอะไรก็มาเล่าเพราะเราก็ ชอบดูข่าวนะคะใน YouTube ชอบช่องดูแต่ละช่องเอ๊ะเขามีอะไรกัน ถ้าเราแบบว่าไม่แน่ใจเราเข้าไปดูเอ๊ะมันเป็นจริงเปล่าเราก็ต้องไปสอบหาแต่ต้นมาว่ามันเป็นเรื่องจริงไปดูคลิปเขาอะไรนี้ค่ะ เลยถึงเอามาพูดได้นะคะ มากินขนมกันอีกชิ้นหนึ่งนะอร่อยหวานอร่อย หวานอร่อยเหลือเกินค่ะ ขนุนนี่ก็มีประโยชน์นะคะต่อร่างกาย แทนข้าวเหนียวได้อร่อย กรอบกรอบกรอบเลย หวานอร่อยค่ะ เนื้อหนา ส่วนมากข้าวเหนียวก็จะใส่ในนี้นะคะ ผ่าแล้วข้าวเหนียวใส่นะคะกินทีละคำทีละคำ บีบมาเลยค่ะ คู่กันได้เลย อร่อยคู่กันนะคะ จะกรอบ อร่อยมาก หวานค่ะหวานมาก ชิ้นนี้จะหนาที่สุด ดูใกล้ๆนะคะ เนื้อหนาเนื้อหวานแต่อร่อย นะคะ หวานอร่อย ค่ะอร่อยมากๆค่ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันขอทุกท่านจงมีความสุขค่ะเดินทางไปไหนก็ขอให้พบแต่สิ่งที่ดีนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ ค่ะบ๊ายบายนะคะ กินให้อร่อยนะคะ หวานมันฉันคือเธอคือขนุนชิ้นนี้นะคะ อร่อยนะคะติดทนนานสำหรับเราบ๊ายบายนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ